สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัด Channel นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับในช่วง เย็นนะครับหลังเลิกเรียน เราก็จะไปดูกิจกรรมนะครับ กิจกรรมหลังเลิกเรียนของโรงเรียนวัดใหม่อมตรสของเรานะครับ ว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วไปกันเลยครับไป go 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 โอเค กิจกรรมที่หนึ่งของเรานะครับ ก็เป็นกิจกรรมกีฬามวยไทยนั่นเองนะครับ กิจกรรมกีฬามวยไทยเนี่ยเราจะฝึกกันตั้งแต่ สี่โมงเย็นนะครับ เริ่มฝึกสี่โมงเย็นและไปจบอีกทีที่หกโมงเย็นทุกวันนะครับ เด็กนักเรียนของเราเนี่ยก็จะกลับบ้านไปก่อนนะครับ เพื่อไปเปลี่ยนชุดนะครับ เป็นชุดกีฬาเพื่อให้พร้อมต่อการฝึกนะครับ ผลการตอบรับนั้นดีมากนะครับ ผู้ปกครองให้ความสนใจเป็นอย่างดีและกิจกรรมที่สองของเรานะครับ กิจกรรมที่สองก็คือกีฬาแบดมินตันนั่นเองนะครับ กีฬาแบดมินตันเราก็ฝึกเช่นเดียวกันนะครับ เริ่มจากสี่โมงเย็นยันหกโมงเย็นเลยทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกีฬาแบดมินตันกันเลยไป บรรยากาศยามเย็นนะครับ ของโรงเรียนของเรานะครับ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมนะครับ เล่นกีฬาหลังเลิกเรียนช่วงเย็นนะครับ เราจะเริ่มกิจกรรมตั้งแต่ สี่โมงเย็นนะครับ แล้วไปจบที่หกโมงเย็นของทุกวันนะครับ กิจกรรมของเราเนี่ยก็จะมีกีฬาเปตองนะครับ สนามเราจะเล็กนิดนึงนะครับ แต่เราใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่านะครับ เพื่อให้เด็กได้ เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพนะครับ และด้านนี้ก็จะเป็นสนามแบดมินตันนะครับ เด็กก็จะฝึก แบบนี้ทุกวันคือรางวัลนะครับ ที่เราไปคว้าชัยมาได้ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ไปเลยครับ ไปเลย บ้างครับเด็กๆ กิจกรรมหลังเลิกเรียนของพวกเราพอที่จะชนะใจเด็กๆได้ไหมเอ่ย โรงเรียนวัดใหม่อมตรสของเรานะครับ ยังยินดีต้อนรับนะครับ และเปิดรับสมัครเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับ ที่จะเข้าเรียนในชั้นอนุบาลนะครับ ถึงประถมศึกษานะครับ วัดรอสอนเด็กๆอยู่นะครับ โรงเรียนวัดใหม่อมตรสสำนักงานเขตพระนครยินดีต้อนรับครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย